สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้นำเสนอเรื่องลูกดัมมี่สำหรับการยิงแห้งนะฮะหรือ dry fire ก็เป็นการฝึกบริหารกลไกนะครับ กลไกของอาวุธปืนสั้น อันนี้เป็นลูกขนาด เก้า มม นะฮะ สังเกตดูนะครับ จะมียางอยู่ที่แทนตำแหน่งของแก๊ปกระสุน ข้อดีของเขาก็คือเวลาเราซ้อมลั่นไกแห้งเนี่ย เข็มแทงชนวนจะได้มาแทงที่ตรงตำแหน่งยางนะฮะ เข็มก็โอกาสจะหักก็จะน้อยลง เพราะว่าถ้าเราลั่นไกมากๆปุ๊บ โดยที่ไม่มีเจ้ากระสุนนี้มารองรับเนี่ย โอกาสที่เข็มแทงชนวนจะหักจะมีเยอะขึ้น เพราะในรูที่ใส่เข็มแทงชนวนเนี่ยจะกระแทกกันกับตัวเข็มนะครับนะอันดับแรกเนี่ย เมื่อเราได้ลูกกระสุนดัมมี่มาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบดูก็คือ อันนี้ ซี แซด นะครับนะฮะ ซี แซด ตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ข้างในไม่มีอาวุธ ไม่มีกระสุน ไม่มีแม็กนะครับ ปืนเคลียร์ อันดับแรกเมื่อเราได้กระสุนดัมมี่มาแล้วเนี่ย เราจะต้องเอากระสุนเนี่ยลองใส่เข้าไปดู กระสุนลองใส่เข้าไปที่รังเพลิงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะฮะ อันนี้กระสุนเข้าไปแล้ว ถ้าสมมุติกระสุนเข้าไปได้นะฮะ เทออกมาได้ ก็คือโอเคใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วมันไม่ไม่เข้าไปในรังเพลิง ก็คือลูกกระสุนใหญ่หรือปลอกมันบวม ตรงนี้ต้องคอยดูด้วยนะครับ นี่เป็นการทดสอบก่อนนะฮะ โอเค กระสุนใส่เรียบร้อย โอเค แล้วก็ให้นำกระสุนดัมมี่มาบรรจุในแม็กนะฮะ แล้วก็ทำการโหลดเข้ารังเพลิงนะครับสำหรับเจ้า ซี แซด เจ็ดสิบห้า บี ดี Police ตัวนี้เขาจะมีปุ่ม Indicator บอกว่ามีกระสุนค้างในรังเพลิงนะฮะ ก็เราเวลาใช้กระสุนดัมมี่อย่าพยายามใส่ในลักษณะที่ผมใส่ให้ดูตอนแรกไอ้นั่นคือเช็คดูว่าลูกมันเข้ากับรังเพลิงเราได้ไหม ถ้าทุกอย่างเข้าได้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ ก็คือเอาไปยิงแห้งได้เลย จะเป็นซิงเกิลหรือ double ก็ได้นะครับ ก็เอามาใช้ในการฝึกโหลดกระสุน บริหารกลไก แล้วก็ บริหารกล้ามเนื้อนิ้วโดยเฉพาะยิ่งปืนใหม่ๆ นะ มันจะ มีการฝึกกึกกักกึกกักกึกกัก ก็ใช้เจ้ากระสุนดัมมี่นี่แหละเป็นตัวช่วย นะครับ รวมถึงการฝึกในลักษณะที่ว่าปืนมีปัญหาเช่น อ่าเป็น double feed นะ ลักษณะนี้ double feed ก็คือปลอกกระสุนยังคาอยู่ในรังเพลิงหนึ่งนัด นะครับ แล้วก็ป้อนกระสุนใหม่เข้าไป อันนี้จะเป็น double feed นะฮะ คงพอจะเห็นนะครับ ในกรณีนี้ผมไม่รู้ว่าท่านอื่นเขาแก้ไขปัญหาไงนะฮะ จะเห็นเลยนะครับว่าปลอกกระสุนเก่าคาอยู่ในรังเพลิงแล้วก็มีกระสุนใหม่ขึ้นมายัน อันนี้ ทดลองด้วยการ ปลดปุ่ม ปลดแม็กออกจะปลดไม่ออกเพราะว่า เพราะว่ากระสุน ถูกสไลด์ดันออกมาแล้วครึ่งหนึ่งนะที่ผมแก้ไขก็คือ ค้างสไลด์ก่อน นะครับพอค้างสไลด์เสร็จปุ๊บก็ นิ้วกดเข้าไปที่ตัวกระสุนที่ออกมาแล้วครึ่งหนึ่งให้มันลงแล้วก็ขยับมันเข้าที่ถอยหลังนะ พอเข้าที่ถอยหลังแล้วก็ปลดปุ่มแม็กออก แล้วก็เทเอากระสุน ที่ค้างในรังเพลิงออกมานะครับ หรือถ้าไม่ออกก็อาจจะกระทุ้ง นะฮะหาไม้หาอะไรมากระทุ้งหรือ อาจจะปล่อยสไลด์ให้เขาเข้าไปเต็มที่เพื่อให้อ่าขอเกี่ยวเข้าเข้าไปทำงาน นะครับ ก็แล้วแต่กรณีไป แต่ในลักษณะของกระสุน double feed ของตัวนี้ผมจะใช้วิธีนี้ก่อน นะฮะ วันนี้อ่าอันนี้คือเรื่องของการใช้กระสุน dummy นะครับ